ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แบบ easy easy ครับ แบบง่ายๆนะครับผม ก็คือ มีแจ็คตัวนี้นะครับผม เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใช้ปั๊มน้ำครับผม โยนลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ นี่ครับผม ท่อสองนิ้วนะครับผม น้ำออกประมาณนี้นะครับ เวลาจะปิดก็ สับเบรกเกอร์ลงได้เลยนะครับผม เวลาจะเก็บก็ถอดแจ็คออกครับ ยกปั๊มเก็บนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ